ครับสวัสดีครับเพ็ญเพชรพาเพลินช่วงพ่อบ้านเข้าครัววันนี้นะครับ เราไปได้ นี่เลยครับ เป็ดกับกับ นี่เป็นเป็ดสายพันธุ์นะครับ เป็ดเทศนะครับแถวบ้านเราเรียกว่าเป็ดเทศวันนี้เราจะเอามาแกงนะครับ จะมาแกงเป็น แกงเป็ดเมียนม่า แกงเป็ดเมียนม่าหน้าตาเป็นยังไงก็คือได้เป็ดสดๆนะครับหนึ่งตัวตัวใหญ่มากครับ ตัวนี้ก็2 กิโลกว่าเริ่มเลยนะครับ อันดับแรกคือสับเป็นชิ้นๆตามความต้องการก่อนนี่ด้วยมีดอิโต้อาราดินสับออกก่อนครับ เป็นชิ้นๆ ครับสับเป็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นชิ้นพอคำพอคำ ขนาดนี้แล้วก็เตรียมพริกแกงนะครับพริกแกงกะปิ และนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเครื่องเทศเครื่องลาที่หาตามทั่วไปในท้องตลาดนะครับ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ท่านชอบยี่ห้อแบบนี้ก็ได้นะครับได้หมด ตั้งกระทะใส่น้ำมัน บอกเจ้าที่3 ครั้ง ใส่พริกแกงไปทอดครับ พริกแกงกับกะปิทอดก่อนเลยครับ ทอดให้หอมเลย ต่อไป เครื่องเทศเครื่องลาใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยนี่เลยครับ เป็ด ใส่ไปเลย ผัดให้จนหอมนะครับผัดให้จนหอม เนื้อเป็ดใส่ไป เมื่อผัดพริกแกงจนหอมเติมด้วยน้ำมันงา1 ช้อนครึ่ง นะครับ เติมน้ำมันงาแล้วก็ผัดให้หอมเช่นเดิม เมื่อผัดจนหอมก็เติมด้วยน้ำมะขามเปียก นี่ครับ ใช้น้ำมะขามเปียกเตรียมลงไปเลย นี่น้ำมะขามเปียก หลังจากนั้นก็ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับ ตุ๋นให้จนเปื่อยแล้วก็เติมน้ำลงไปเพื่อให้เนื้อเป็ดมันเปื่อย เติมน้ำครับ เติมน้ำเปล่าลงไปเคี่ยวให้เนื้อเป็ดมันเปื่อย นี่เติมเยอะๆเลยครับ เคี่ยวจนกระทั่งน้ำมันแห้งนะครับ เติมเกลือต่อไปก็ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บก็ใส่ไป หลังจากนั้นก็ปรุงแต่งด้วย น้ำปลา สัก3 ช้อนโต๊ะ ต่อไปก็ใส่ หอมใหญ่ลงไปนะครับใส่หอมใหญ่ลงไปแล้วก็ชิมรสนะครับเมนูนี้จะต้องแบบเปรี้ยวหวานมันเค็มนะครับเปรี้ยวหวานมันเค็ม เอาที่ถูกใจเลยนะครับแต่ถ้ารสชาติดั้งเดิมจริงๆก็ต้องเปรี้ยวหวานมันเค็มนะครับแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆแล้วก็พร้อมที่จะตักเสิร์ฟต่อไป
Wow.